สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องช้างๆกับ GTAEF ค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้จะเป็นการทำ Target Training ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเทคนิค Target Training นะคะ หรือว่าเป็นการฝึกช้างเชิงบวกนะคะ ก็คือเป็นการฝึกช้างในเชิงที่ว่าเราจะขอความร่วมมือกับช้างนะคะ คือตัว step เนี่ยก็คือเราจะให้ออกคำสั่งกับช้าง เพื่อให้ช้างเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งที่เราบอก เมื่อช้างทำแล้วเราก็จะให้เป็นรางวัลเพื่อที่จะบอกเขาว่าเป็นพฤติกรรมที่เราอยากจะเห็นให้กับเขา แล้วก็จะพยายามไม่ใช้ในส่วนของการบังคับให้มากจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็จะเรียกได้ว่าเป็นเชิงบวก หรือว่าเป็น rewarding system ค่ะ ก็สำหรับ Target Training ที่เราทำที่นี่ก็คือมีไว้เพื่อสำหรับเตรียมความพร้อมให้กับช้าง เพื่อถ้าเกิดว่า ถ้าช้างป่วยหรือว่าช้างมีอาการบาดเจ็บตรงบริเวณไหนของร่างกาย ถ้าช้างเคยมาฝึก Target Training ตรงนี้แล้วก็คือเขาจะเข้าใจว่าถ้าเขาอยู่ในบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เขาสามารถที่จะขยับไปตามที่เราบอกได้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่รู้สึก เครียดจนเกินไปค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำ Target Training นะคะ ก็หลักๆเลยก็คือเนี่ยหนึ่งก็คือต้องมีไม้ Target หรือว่าภาษาไทยบางท่านจะใช้คำว่าไม้ชี้นำก็คือเป็นแท่งไม้นะคะ ข้างบนอาจจะประกอบด้วยเป็นโฟมนิ่มๆ หรือว่าเป็นบอลกระดาษ หรือว่าเป็นบอลพลาสติกก็ได้ค่ะ คือให้เป็นแค่ว่าเปลี่ยนเป็นจุดที่สำหรับช้างสำหรับเวลาไปแตะตัวช้างเนี่ยจะไม่ทำให้ ช้างเกิดอาการเจ็บปวดนะคะ ถัดมาก็จะมี สองอย่างนะคะที่ใช้สำหรับ ตัดเล็มเท้าของช้างเล็บนิ้วเท้า เล็บเท้านะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะก็คือเป็นใบมีดนะคะ ก็จะเรียกภาษาอังกฤษจะเรียกว่า hoof knife นะคะ ปกติเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับตัดกีบม้านะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นตะไบเล็บนะคะ ก็ตะไบเล็บนะคะ ก็จะมีหลายๆขนาดนะคะ แต่ที่จะเหมือนกันก็คือจะมีด้านที่เป็นด้านที่ค่อนข้างหยาบนะคะ ก็คือสามารถกินเนื้อเล็บได้กับด้านที่ค่อนข้าง smooth ก็คือเรียบกว่านะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับตกแต่งพวกมุมเล็กๆได้นะคะ ก็จะมี2อย่างนี้นะคะ การฝึกช้างนะคะก็คือเวลาเราใช้ฝึกช้างเนี่ยจะสังเกตนะคะ ว่าเราจะใช้คำพูดที่เป็นภาษาอื่น ไม่ใช่ภาษาไทย ที่นี่จะใช้เป็นคำพูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่น ถ้าเราจะขอคำว่าขาหน้า เราจะใช้คำว่า hand หรือมือนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของขาหลัง เราจะใช้คำว่า leg หรือขานะคะ เพื่อที่จะแยก เพื่อที่จะเป็นคำสั่งคิวบอกกับช้างว่าเราต้องการส่วนไหนของเขานะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเป็นขาหน้าซ้าย ขาหน้าขวา ช้างอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องรู้ว่าอะไรคือซ้ายอะไรคือขวา เขาอาจจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะ เก็ตหรือว่าเขาจะแบบมีการเชื่อมคำพูดในลักษณะที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นการคิวของช้างก็คือต้องคิวในส่วนของ การยืนของคนที่ให้อาหารคนที่เป็นคนฝึกด้วยนะคะ